สวัสดีค่ะ ดิฉัน จันทการนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการและการส่งเสริมสุขภาพค่ะ ทุกวันนี้สังคมไทยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการอยู่บ่อยครั้ง บางคนอาจจะคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ไกลตัว แต่จริงๆแล้วใกล้มากค่ะ อย่างเช่นอาหารสามมื้อที่เรากินอยู่ทุกวันนะคะ ทุกคนคิดว่าโภชนาการเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหน ส่งผลในร่างกายเราอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราบริโภคเกินกว่าที่กำหนดนะคะ ในวันนี้เราก็มีวิทยากรหนึ่งท่านจากจากวิชา อาร์ เอส ยู หนึ่งเจ็ดสาม นะคะ โภชนาการเสริมสร้างสุขภาพมาให้ความรู้ทางโภชนาการ และการเลือกอาหารบริโภคอย่างถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ ประสบการณ์การเรียนวิชา อาร์ เอส ยู หนึ่งเจ็ดสาม เป็นยังไงบ้างคะ
ก็การที่เราได้ได้เรียนนะคะหนึ่งเจ็ดสามเนาะก็จะทำให้เรารู้ถึงกับว่าการเลือกกินของเราเนาะทานยังไงให้แบบว่าไม่เกินจำนวนแคลอรี่ของเราที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน
แล้วอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
อาจารย์สอนสนุกค่ะให้ความรู้เยอะแล้วก็เวลาสอนเป็นกันเองมากๆค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงให้ความรู้นะคะ วันนี้เราได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์ค่ะ และในตอนนี้เราได้อยู่กับคุณทิติรัตน์นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันทิติรัตน์ทิติเมธาพรนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันณมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เพื่อสำรวจว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีการบริโภคกันอย่างไรบ้างค่ะ
ได้ครับ
ปกติแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยเข้าร้านสะดวกซื้อกันเนี่ยซื้ออะไรเป็นกันส่วนใหญ่คะ
ส่วนใหญ่จะซื้อเป็นพวกขนมค่ะ แล้วก็ขนมปังไข่ต้ม หรือพวกนมอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าส่วนผมก็อ่าซื้อข้าวพวกกะเพราไก่ไข่ดาวพวกอกไก่น้ำแร่แล้วก็ผลไม้บางชนิดครับผม
คิดเห็นยังไงกับการบริโภคของคนไทยในทุกวันนี้คะ
คิดว่าคนไทยเนี่ยจะมีการติดกินรสจัดค่ะ เช่นการกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะปรุงเค็มปรุงหวานปรุงเปรี้ยวด้วยค่ะทำให้เกิดความเข้มข้นของอาหารค่ะ
ก็ โดยส่วนมากที่เราทราบกันเลยก็คือคนไทยเนี่ยเป็นคนอ่าเอเชียที่กินติดอาหารแบบรสจัดแต่ว่าคนไทยเนี่ยก็สามารถนำอาหารรสจัดเหล่านั้นมารวม mix กันให้เกิดเป็นรสชาติใหม่ได้ครับ
คิดว่าการบริโภคเนี่ยส่งผลทำให้เกิดโรคไหมคะ
คิดว่าทำให้เกิดโรคนะคะ เช่นการกินอาหารหวานมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรคเบาหวานค่ะ ส่วนการกินเค็มเนี่ยติดเค็มมากเกินไปก็ทำให้ส่งผลเกิดโรคไตได้ค่ะ
อ่าแน่นอนว่าเกิดโรคครับถ้าเรา ขาดพวกวิตามินหรือพวกอ่าไฟเบอร์ไปเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราขาดวิตามินก็จะส่งผลต่อร่างกายก็คือ อ่าการเสื่อมของดวงตาโรคกระดูกพรุนแล้วก็เลือดออกตามไรฟันแต่ถ้าขาดพวกไฟเบอร์เนี่ยก็จะทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ย ไม่เป็นปกติครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ นั่นก็คือความคิดเห็นของนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณทิติรัตน์ แล้วถ้าพูดถึงอาหารว่างที่มีประโยชน์แล้วก็ หาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อเรามีวิธีเลือกซื้อยังไงบ้างคะ
ในเรื่องอาหารนะคะ คนส่วนใหญ่ของเราในกลุ่มนักศึกษาและวัยทำงานนะ ก็จะแบบพอถึงช่วงบ่ายเราก็จะเริ่มหิวแล้วนะคะแบบเราสามารถเลือกอาหารว่างได้คือไม่ควรพลังงานไม่ควรเกินสองร้อยกิโลแคลคนส่วนใหญ่นะคะเราจะแบบว่ากินของทอดพวกเช่นพวกไส้กรอกและลูกชิ้นทอดพลังงานจะอยู่ที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโลแคลซึ่งทำให้แบบว่าเกินพลังงานหลักของเราค่ะ
ก็คือเวลาน้ำหนักขึ้นเนี่ยหรือไม่ก็โรคอ้วนเนี่ยแสดงว่าแท้จริงแล้วมันเกี่ยวกับวิธีการกินของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องดูเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินของเรา
เนื่องจากชานมไข่มุกและของทอดนะคะเป็นสิ่งที่หาซื้อได้ง่ายจึงทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกรับประทานกัน แล้วก็ในเมื่ออาหารว่างเนี่ยพลังงานควรจะอยู่ที่สองร้อยกิโลแคลอรี่แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าพลังงานที่เราได้รับมันเกินหรือไม่เกิน
วิธีที่ง่ายคือการดูฉลากโภชนาการค่ะเราสามารถดูได้เลยว่าแต่ละอย่างอาหารมีพลังงานเท่าไหร่ ส่วนที่หนึ่งนะคะหนึ่งหน่วยบริโภค จำนวนหน่วยบริโภคต่อบรรจุภัณฑ์ส่วนที่สองนะคะปริมาณแคลอรี่ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคส่วนที่สามนะคะคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภคส่วนที่สี่นะคะร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวันค่ะ และอย่างที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยก็คือกล้วยหอมเนาะในกล้วยหอมหนึ่งลูกเนี่ยจะมีพลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลหรือจะสามารถไปจับคู่กับอย่างอื่นก็ได้ค่ะเช่นโยเกิร์ต
แล้วอย่างนี้โยเกิร์ตมีพลังงานเยอะไหมคะ
พลังงานของโยเกิร์ตนะคะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำตาลต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยเราสังเกตอยู่ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ที่มีไขมันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่อาจจะมีน้ำตาลแฝงถึงยี่สิบกรัมเลย หรือ อาจจะรับประทานกล้วยหอมกับเป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ในขนมปังโฮลวีตเนี่ยให้พลังงานที่แปดสิบกิโล แคลอรี่หรือนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์น้ำเต้าหู้ซึ่งปัจจุบันนะคะมีให้เราเลือกหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นหวานน้อยพวกนี้จะเป็นแหล่งโปรตีนที่ทำให้เราอิ่มได้นานดีกว่าที่จะไปกินอย่างอื่นที่มีพลังงานสูงเนาะแบบแบบเดียวก็คือหิวอีกแล้ว
แล้วอย่างนี้เราสามารถรับประทานในปริมาณที่เยอะๆได้ไหมคะ เพราะว่าถั่วเนี่ยพอกินไปแล้วมันก็จะเพลินหยุดรับประทานไม่ได้ค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าปริมาณที่เราแนะนำนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งกำมือและนอกจากนั้นนะคะเราก็จะดูปริมาณของโซเดียม อันนี้คือต้องเลือกดีๆก่อนนะเพราะว่าบางอันอาจจะใส่เกลือเยอะฉลากโภชนาการที่เน้นย้ำสำคัญบางทีโซเดียมแฝงมาสูงมากค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้ามีโซเดียมแฝงมาเยอะมันจะส่งผลร่างต่อร่างกายเรายังไงบ้างคะ
ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงไตทำงานหนักและก็บวมเค็มค่ะ และร้านสะดวกซื้อในปัจจุบันนะคะมีแม้กระทั่งผลไม้เช่นแอปเปิลสามารถเลือกรับประทานได้เพราะมีใยอาหารสูงพลังงานต่ำค่ะ
อืมอย่างนี้ก็สะดวกนะคะ เพราะว่าร้านสะดวกซื้อนี่หาได้ง่ายๆค่ะ
จะเป็นอกไก่หรือไข่ต้มก็ได้นะคะ ในอกไก่หนึ่งซองเนี่ยมีปริมาณอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลแคล ไขมันไม่ได้เยอะมากหรือจะเลือกทานเป็นไข่ต้มก็ได้ค่ะ และถ้าจะเลือกรับประทานน้ำ น้ำสมุนไพรนะคะ ให้ดูที่ปริมาณน้ำตาลค่ะ บางทีเราอยากจะดื่มน้ำหวานเย็นๆจากการเหนื่อยล้าเนาะ เราก็เลือกที่จะ เลือกน้ำสมุนไพรที่ได้ความหวานจากหญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ จะทำให้ดีต่อสุขภาพของเราไม่ทำให้น้ำตาลขึ้นสูง พลังงานไม่สูงเกินค่ะ และอาหารว่างเหล่านี้นะคะล้วนเป็นแต่ประโยชน์ของสุขภาพของเราค่ะ
เพราะอย่างนี้เราจึงควรเลือกให้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หวานมันเค็มน้อยแล้วก็ใยอาหารสูงค่ะ
แล้วอย่างนี้ขนมขบเคี้ยวที่เป็นของทอดที่เป็นถุงๆเนี่ย ซึ่งมันจะมีพลังงานเขียนอยู่บนฉลากโภชนาการ แล้วบางทีมันพลังงานไม่เกิน อย่างนี้เราสามารถกินได้ไหมคะ แล้วมันจะส่งผลดีต่อสุขภาพเราไหมคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับที่ปริมาณนะคะ ไม่ใช่ว่าเรากินไม่ได้เลย บางคนอยากที่จะกินขนมขบเคี้ยวให้สังเกตที่แบบปริมาณพลังงานหน้าซองนะคะ จะได้รับพลังงานที่ไม่เกินกว่าที่ร่างกายเราควรได้รับเนาะ และถ้าเราสามารถควบคุมพลังงานในอาหารว่างได้ หรือเลือกอาหารว่างที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้ ก็จะเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เราสุขภาพดีค่ะ
ในวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณวรวรรณที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้ เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย